ตอนนี้เราได้ Booyah ติดต่อกัน สาม เกมแล้ว เราว่าเราจะได้อีกไหม
ได้อีกแน่นอนครับ ผมว่าอาจจะมีมีห้ามีห้า
โอ้จะเปลี่ยน position แต่ว่าภูนาตามมาติดๆมีโทก้อนอยู่ในมือ ยังไงดีสะบัด
อ้าวล่วง
โอ้โหแล้วคมจัดนะตัวภูนาคนเดีย้วเอาหมด
แล้วล่วง โอ
สองสอง เท่ากันใครคมกว่าไดมอนด์น็อกดาวน์ลงไปเนมเลดคนนี้จะเอาให้หรือเปล่า แล้วสะบัดมาตรงนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแต่ก็ไม่รอดอยู่ดีอะยืนอยู่ข้างในแล้วมีคนปีนหินมาปีนหินมาโหนมาสตรงวาสนาเลือดเหลืออยู่เจ็ดแล้วโดนซ้ำมาก่อนจากตัวของเนโรแต่ว่าเกตไฮไม่ได้เนโรไปแล้วคนเดียวคนสุดท้ายยิงฟรีจากข้างบน
โอ้โห กด
แล้วลงมาซ้ำเพื่อปิดบัญชีตรงนี้อะภูนาออกไปนอกวงเลยฮะยิงข้างนอกก็ได้ฮะถ้าเลือกที่จะไม่ออกมาแล้วซ้ำตรงนี้
โอ้โหเหลือเชื่อ
เอาทีเดียวจบจบว่าบุรีรัมย์
เอาแล้วครับบุรีรัมย์กำลังจะเถลิงคว้าห้า Booyah ในเกมนี้มาได้ครับ ไม่มีใครรู้ตำแหน่งของไซรัสแต่ว่าคนสุดท้ายของ อาร์ อาร์ คิว โดนรู้ตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วดาตรงนี้โดนยิงกดมาแล้วปิดงานไปเหลือคนสุดท้ายคือไซรัสไซรัสพยายามที่จะดิ้นอยู่แล้วโดนปิดมาสิบสี่ริมเหนือเชื่อวันนี้วันเดียวบุรีรัมย์คว้าไปห้า
อยู่ในบ้านครับ
Booyah ครับ
โอ้โห